เป็นธรรมชาติจนดูไม่ออก นางเอกดังอัพจมูกใหม่สวยปัง เนียนมาก เหมือนไม่ได้ทำ ทำหลายคนอึ้งไปตามๆกัน เมื่อรู้ว่านางเอกคนสวย นิชา ณัฐนิชา ดังวัฒนวณิช ทำจมูกเพราะมันเนียนมาก ล่าสุดนิชาได้ออกมาเผยว่า ที่ต้องทำเพราะของเดิมค่อนข้างอันตราย แล้วหมอเลยบอกให้รีบแก้ ไม่ได้อยากแก้ เพราะเราชอบอันเดิมอยู่แล้ว แต่คุณหมอบอกว่าเปลี่ยนให้มันปลอดภัยขึ้นเถอะ อันเดิมเป็นซิลิโคนล้วน หมอเลยบอกว่าให้เปลี่ยนมาใช้กระดูกอ่อน ที่ไม่อยากทำเพราะกลัวเปลี่ยนเยอะ เราก็ผัดหมอมาเรื่อยๆ พอไปตรวจอีกรอบ มันไม่ได้แล้ว สิ่งที่บอกหมอไปคือให้เหมือนเดิมที่สุด แต่ให้ปลอดภัยขึ้น ทำเสร็จก็โอเค พี่โน่ก็โอเค ถ้าปลอดภัยก็ทำ